จากแนวโน้มการเติบโตในการทำธุรกิจกับจีน ตลาดใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลก ประกอบกับแนวโน้มตลาดแรงงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เน้นทักษะการสื่อสาร การจัดการข้ามวัฒนธรรม และการปรับตัวในยุคดิจิทัล ทำให้มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ร่วมกับมหาวิทยาลัยกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีน เปิดการเรียนการสอนในสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจจีนอาเซียนขึ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และตั้งตารอผลผลิตอันงดงามของหลักสูตร และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เอง เป็นปีที่นักศึกษารุ่นแรกของหลักสูตร กำลังจะสำเร็จการศึกษา หลังผ่านการบ่มเพาะจากทั้งสองสถาบัน และเพื่อความพร้อมในการก้าวสู่เส้นทางสายอาชีพ ทางหลักสูตรจึงจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการหรือเวิร์กช็อป และการบรรยายพิเศษ เสริมทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพอย่างเข้มข้น อาทิ การเวิร์กช็อปหลักสูตร Self Leadership การสร้างภาวะผู้นำในตนเอง การเวิร์กช็อปหัวข้อเปิดประตูสู่ความสำเร็จด้วยพลังแห่งบุคลิกภาพ การบรรยายพิเศษ สัมภาษณ์ยังไงให้ได้งาน พร้อมติวเข้มการทำเรซูเม่ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และจำลองการสอบสัมภาษณ์งานภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ยิ่งไปกว่านั้นยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์หวังฮวน เลขานุการเอก สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย บรรยายพิเศษในหัวข้อ การทำงานร่วมกับคนจีนในบริบททางธุรกิจ ซึ่งได้กลั่นกรองเนื้อหาจากประสบการณ์การทำงานทั้งกับชาวจีน ชาวเอเชีย และชาวตะวันตก เพื่อถ่ายทอดประเด็นสำคัญที่นักศึกษาควรรู้ก่อนติดต่อและทำธุรกิจกับชาวจีน นอกจากการส่งเสริมบูรณาการความรู้และทักษะที่จำเป็นของนักศึกษาแล้ว หลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนยังได้ปูทางสู่การประกอบอาชีพ โดยการลงนามความร่วมมือกับบริษัท Renergy พี วี Technology Thailand จำกัด ผู้ผลิตโซลาร์เซลล์อันดับ สาม ของโลก ที่พร้อมเปิดรับบัณฑิตของหลักสูตรเข้าทำงาน ขณะที่ เอ็ม จี เอ็ม Macau Entertainment Resort ยังส่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาบุคลากรมาเสนอตำแหน่งงาน และสอบสัมภาษณ์ว่าที่บัณฑิตใหม่ของหลักสูตรถึงมหาวิทยาลัย และมีนักศึกษาของหลักสูตรผ่านการคัดเลือกรอบแรกถึง เจ็ด คน ขณะเดียวกันการพัฒนานักศึกษาชั้นปีอื่นๆ ทั้งด้านวิชาการและกิจกรรมเสริมทักษะก็ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง และนักศึกษาก็สร้างผลงานเชิงประจักษ์ในทุกกิจกรรม อาทิ รางวัล Best Team Award ในโครงการทูตเยาวชน จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอาเซียน ที่จัดขึ้นที่เมืองหนานหนิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ทุนเดินทางไปเข้าค่ายอบรมภาษาและวัฒนธรรม Chinese Language and Culture Camp for Chinese and Foreign College Students ที่มหาวิทยาลัยกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีน รางวัล Top ห้าร้อย ในการอบรม From Gen Z to be ซี อี โอ โดยกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า สองหมื่น คนจากทั่วประเทศ รางวัลชนะเลิศการประกวด เอส ดี ยู Speech Contest เวทีคัดเลือกนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เข้าสู่วงการพิธีกรหน้าใหม่ของมหาวิทยาลัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวด เอส ดี ยู Smart Idol ค้นหาศักยภาพของนักศึกษาน้องใหม่ ที่จะก้าวเข้าสู่การเป็น Ambassador ของมหาวิทยาลัย รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับสอง และรางวัลชมเชย โครงการประกวดศิลปะเครื่องแต่งกายสะท้อนวัฒนธรรมจีนครั้งที่สาม พรมแดงแห่งวรรณกรรมจีนคลาสสิก รางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรดส่งเสริมแนวคิด Circular Economy รองชนะเลิศการประกวดกองเชียร์ รองชนะเลิศการประกวดเชียร์ลีดเดอร์ และคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬาทั้ง สี่ ชนิด ในการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์คณะวิทยาการจัดการ เอ็ม ไซ Games ซึ่งทำให้นักศึกษาได้เห็นถึงคุณค่าและประสบการณ์ในการทำงานเป็นทีม รวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของหลักสูตรได้อย่างดีเยี่ยม ขณะที่โครงการอบรมภาษาและวรรณกรรมจีนขั้นสูง มุ่งสู่การประกวดสะพานสู่ภาษาจีน ก็ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง โดยปีนี้นักศึกษาในโครงการสามารถผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ การประกวดสุนทรพจน์ และความรู้ภาษาจีนระดับอุดมศึกษา สะพานสู่ภาษาจีนถึง หก คน และผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ คัดเลือกตัวแทนประเทศไทยถึง สอง คน ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ศักยภาพของนักศึกษาหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ไม่เพียงแต่จะเป็นที่ประจักษ์ในแวดวงการศึกษาเท่านั้น แต่ยังได้รับเชิญเข้าร่วมงาน และร่วมแสดงแบบเสื้อผ้าจีนโบราณ ในงานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันสตรีสากลของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ขณะที่นักศึกษาที่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกวางสีก็ได้รับเชิญจากสถานกงสุลใหญ่ไทย ณ นครหนานหนิง เข้าร่วมงานและจัดการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย ในงานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพรัชกาลที่ เก้า จากการดำเนินงานของหลักสูตรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเห็นได้ว่า การเรียนการสอนและกิจกรรมสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม และเราจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย ตอบสนองต่อความต้องการของนักศึกษาและตลาดแรงงาน รวมถึงสนับสนุนการเข้าถึงหลักสูตรให้แก่นักเรียนจากทั่วประเทศ ด้วยการร่วมจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่การต่อยอดเยาวชนไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.
เพื่อเผยแพร่ความรู้และประชาสัมพันธ์หลักสูตรให้แก่บุคลากรทางการศึกษาในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เพื่อการแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียนของตนเองอีกด้วย